ยำนะคะ วันนี้กินไปเรื่อยแม่อ๊อดแกะเลย
เออ แกะนี่แบ่งกัน
และอันนี้เป็นเกาเหลา
อุ้ยยังไม่ได้จ่ายค่าเกี๊ยวเดี๋ยวบอกเขามาเอาใหม่
นี่ข้าวเกี๊ยว
อันนี้คุณแม่เขาสั่ง
ใส่พริกหน่อย ใส่น้ำส้มนิดพอ
กลัวไม่กินหรอก
กินค่ะจะลดความอ้วนแล้วค่ะ
เออ จะลดก็
มันอยู่ท้องเดี๋ยวมันจะมีตอนดึกมันก็ก็มันเถอะกินน้ำเอา
ไม่ลด มันมี
ค่าเกี๊ยวยังไม่ได้จ่ายเท่าไหร่จ๊ะ
แก้วสิบบาทจ้า
โอเค เดี๋ยวจ่ายให้เลย
จ้าไม่เอาน้ำโอ๊ยเป็นว่าเป็นไม่เอาไม่ใส่น้ำตาล
อะไรเธอมาใส่ซอสได้ไงอ่ะ
ก็ไม่อยากใส่น้ำตาลนะบอมันไม่รู้อ่ะกินอันนี้อ่ะ
อืม เขามีอย่างอื่นด้วยเหรอทำไม
นี่ใส่ซอสไข่ให้ดู
โอ้
แก้วมังกรน้ำตาลดองเนี้ย
กินได้กับคนที่ลดความอ้วน คนนี้ชอบกินเผ็ดนั่งกินว่าเบาหวาน
แต่ที่จริงอ่ะเราต้องเตรียมอาหารในตอนเย็น
อืม
ก่อนออกมากำลังกายจะกลับไป
ใช่ไม่ต้องมาหาอยู่
ไม่ใช่เราจะได้รู้ว่าอันนี้ไงอันนี้อยู่กินสลงสลัดอะเรามี
เราอะมีอยู่แล้วล่ะ แต่ขี้เกียจแล้วเนาะ
สลัดสลัดคืออะไรนะ
จริงๆไม่น่ากินเลยเนี่ย
มันจะได้ไม่ต้องกินดิบไง
กินไปเถอะค่ะ
อันนี้เพิ่งห้าโมงทุ่มเอง
แม่บอกว่าอะไรนะลองซดน้ำหน่อยดิ
อืม
ไม่ได้หรอก
ขอกินเกี๊ยว
อันนี้ได้อยู่
อร่อยไหมเนาะขอบคุณค่ะอืมพี่จี้มามันวันไหนอะแม่
กุมภา
มีนา
อืม
มี FC ถามหาอยู่
ใคร FC ใคร
พี่จี้
เผลอๆมาหนูบินไปแล้ว
ก็ให้นางจะไปยุโรปให้นางติดต่อมาก่อน
อืม
เดี๋ยวนางจะจ๊อบแจ๊บจะหาที่ปลอดภัยให้
อะไรร่วง
ตัวสับ
นางบอกบอกลูกอยู่ว่าให้ลดหุ่น
ใคร
กิกี้
เขาจะลดยังไงอ่ะ
อย่าบวมเหล้าอย่าบวมเบียร์นางว่าอย่างเงี้ยบอกให้วีนัทลดหุ่นหน่อย
กินแล้วแบบแปลกๆกันเกี๊ยว
เอาไหม
ไม่เอาแม่กินเลยค่ะ
ขนาดคนห้าสิบยังอยากให้แม่ลดหุ่นเลยไหม
คิดถึงนามเหมือนกันนะแม่เนาะ
จีจี้นางไม่อ้วนนางกินไปเถอะ กินไงก็ไม่อ้วน
อืม
แม่ยังอ้วนกว่าจี้อีกนะ
โอ้แม่น้ำหนัก เยอะกว่าพี่จี้ แต่แม่สูงไงใช่ไหมล่ะ
อยากผอมไงเนี่ย ผอมแล้วมีแต่คนชวนมาอย่างเงี้ย
เดินไปเดินมาก็ ก็สลัดมันไม่มีหายากอยากกินอยู่เหมือนกันนะ ต้องไปน้อมจิตเลย
เอาแม็กเกี๊ยว
ต้องเตรียมอะไรทุกวัน
กินได้ อะไรนะ เมื่อกี้ปลาตั้งโกอาสะไปแล้วนะคะ
อืมต้องโก
เจ้าดัง
เจ้าดัง
อร่อยจริง
อร่อยนะ
ตั้งโกเหรอ อร่อย
ก็ใช้ได้อยู่แต่ต้องกินร้อนๆเนี่ยหนูถึงบอกแม่ต้องกินร้อนๆถ้าร้อนๆอะโอเค อะไรก็แล้วแต่ถ้าร้อนๆอะ
โนเตรียม
กินอะไร
เตรียมข้าวลองวัดแต่รถจริงๆไม่ให้มันรถอ่ะแต่ก็ไม่แวะ
ให้ท่านเจ้าคุณหน่อย ไม่ได้ไปเลย ท่านเจ้าคุณอลงกฎอนุโมทนาบุญน่ารักจ้ะ
อนุโมทนาบุญ
ท่านเจ้าคุณน่ารัก
ฉันจะไปซื้อลอตเตอรี่หน่อย
เออ
ไม่มีนะลอตเตอรี่
ต้องไปเอาในรถแล้วแหละ
ไม่มี
อืม